สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ยายรัดพาขึ้นเขา เขาแหลมทอง หรือเขาหลุบบ้านถาวรเฮาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีมาก เย็นร่มรื่นเนาะค่ะเนาะ เขาแหลมทองหรือเขาหลุบเนี่ยเป็นที่กาละของชาวบ้านถาวรเฮาเนาะค่ะเนาะ มีหลวงปู่เขาหลุบ นี่หลวงปู่โตเด้อค่ะ ไอ้นี่ มองประดิษฐ์ มองที่สถิตของหลวงปู่โตเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีร่มรื่นจ้ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถืกกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อยากเอานำคลิปสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆ ร่มรื่นพี่น้อง เอาบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ เย็นพี่น้อง ขึ้นมากราบไหว้สักการะได้เด้อค่ะ หลวงปู่ อันนี้หลวงปู่โตเนาะค่ะเนาะ หลวงปู่โต อยู่ถาวร อยู่บ้านถาวรเฮานี่แหละค่ะ พี่น้องสุขุสุคน มากราบไหว้ขอพรเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ เป็นที่สักการะของชาวบ้านเฮานี่แหละค่ะ ของชาวบ้านถาวรเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องสุขุสุคนที่รับชมคลิปยายรัดนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ